สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Vcos Because We Can Do ครับรายการของเราในวันนี้นะครับผมจะ ไม่ได้มาทำพร็อพไม่ได้จะมาทำ How to แต่เราจะพูดถึงเรื่องก่อนหน้านั้นย้อนกลับอีกนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ cosplay หรือจะมาทำพร็อพเนี่ยน่าจะเคยประสบปัญหาที่ว่าโอเคมีตัวละครที่เราจะ cos แล้วมี character เรียบร้อยตั้งโปรตั้งตีอะไรเรียบร้อยปุ๊บเริ่มไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะจับต้นชนปลายตรงไหนนะครับ วันนี้เราเลยจะเอาเรื่องนี้มาแนะนำกันแล้วผมคิดว่าเราทำรายการคุยกันมาประมาณสักครบปีแล้วเนาะจากที่สังเกตเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะมีน้องๆนะครับหรือมีเพื่อนๆเข้ามาถามว่า prop ชิ้นนี้ทำยังไง prop ชิ้นนี้ทำยังไงซึ่งตรงเนี้ยผมไม่สามารถที่จะตอบได้อย่าง ละเอียดหรือครอบคลุมเท่าที่ควรเพราะว่าผมไม่รู้รายละเอียดของตัวละครที่เราจะ cos ที่เราเข้ามาถามนะครับมี message เข้ามาในเพจก็พอสมควรเหมือนกันที่เข้ามาถามว่าพี่คะทำอย่างนี้ prop ชิ้นนี้ทำยังไง prop ชิ้นนี้ทำยังไงแล้วส่งรูป prop PG มาครับผมก็ต้องเอาไปนั่ง search หาว่า prop ชิ้นนี้มันคือ prop ของใครแล้วก็เพื่อจะเอามาตอบไม่เป็นไรนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้แต่เชื่อว่าเทปนี้น่าจะช่วยพอให้ได้ไอเดียเพื่อที่จะเอาไป ทำ prop เองได้นะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ mindset การทำ prop กันเรื่องนี้อาจจะขอแบ่งเป็น2 part นะครับใน part นี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องของ reference ก็คือการหาแหล่งอ้างอิงเพื่อมาทำ prop ที่เราจะทำแล้วก็ที่ผมมาคุยในวันนี้นะครับก็คือผมมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมเคยทำแบบนี้มานะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าวิธีการนี้มันถูก 100% หรือว่าต้องเป็นไปตามวิธีการนี้ 100% นะครับอาจจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือ ไม่ได้เรียงลำดับตามนี้หรือใครนะครับที่มีวิธีการที่ดีกว่านี้หรือมีวิธีการที่อยากจะนำเสนออยากจะมาแชร์ก็มาแชร์กันได้นะครับมาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้วิธีนี้คือวิธีที่ผมใช้ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ขึ้นมาเหมือนตอนที่เราทำดาบคาตานะกันไปตอน EP 2 ถึงตอนนี้ผมก็มีวิธีการทำดาบที่มันดีกว่านั้นเพิ่มขึ้นมานะครับค่อยๆเก็บค่อยๆรู้มาแล้วคิดว่าถ้ามีโอกาสนะผมขอสะสมให้มันมีความเปลี่ยนแปลง มากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำ How to make katana
Modern
<laughs> How to make katana เวอร์ชัน
อ่า
2เป็นเวอร์ชันปรับปรุงนะครับผมเรื่องของ reference นะครับ reference ก็คือแหล่งอ้างอิงความหมายตรงตัวของมันคือแหล่งอ้างอิงครับทีนี้เราจะหามาอ้างอิงอะไรอ้างอิงเพื่อแกะแบบเอามาเป็นแผนในการทำ prop ของเราอย่างแรกที่จะมาแนะนำนะครับก็คือ figure ส่วนตัวผมชอบแกะแบบจาก figure เพราะผมมีความรู้สึกว่าเราสามารถมองมันได้หลายมิติหลายมุม
เช่นมุมด้านใต้อะไรอย่างงี้ป่ะ อ้าวก็ figure ไงมองได้หลายมุม
บางตัวมันก็ทำมาให้เนาะใช่ครับเราต้องขอบคุณ
เออแต่แกคอผู้ชายแบบจะดูด้านใต้ไปทำไม
แล้วก็ figure นะครับนอกจากความที่เราสามารถมองได้หลายมิติแล้วนะครับคือบางครั้งเนี่ยถ้าเป็นในอนิเมะหรือในมังงะมันจะมีมุมที่โดนบังนะครับซึ่งเราจะหาข้อมูลตรงนั้นไม่ได้แต่ถ้าเป็น figure มันจะมีจุดที่โดนบังเช่นจุดที่อยู่หลังจากกล่องส่วนพับในของกล่องพวกนี้ใน figure มันจะมีผมใช้ตอนที่แกะ Bloodborne ผมจำชื่อเว็บไม่ได้แล้วเขาเอา figure มาถ่ายหมุนเป็น360องศา ก็คือผมก็เลื่อน
อืม
เลื่อนเมาส์ดูได้เลย
อารมณ์ประมาณ My Collection อะไรสักอย่าง
อารมณ์ประมาณนั้นอาจจะ cap ภาพซูมดูเอาตรงนั้นได้ สิ่งที่ figure จะให้ได้อีกอย่างนะครับก็คือว่าเรื่องของสี พอเป็น figure ถ้าเราไปดูของจริงนะ มันจะไม่ผิดเพี้ยนด้วยกระบวนการพิมพ์หรือกระบวนการ save ภาพ แล้วก็เราจะรู้เรื่องของ texture ตรงนี้ figure ก็สามารถบอกเราได้ค่อนข้างชัดเจนครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้า figure ทำมาดี figure น่าจะเป็น reference ที่ดีที่สุด แล้วก็ figure นะครับมันจะมีประเภทที่เป็น Real Action Hero หรือ figure ระดับที่สูงๆเนี่ยบางชิ้นมาเป็นผ้าเลยนะครับก็คือเป็นตัวผิวผ้าเลย แต่อย่าไปดู figure ที่เป็น อารมณ์เหมือนพูดตรงๆก็ figure จีนนะครับที่ก็ทำก๊อปมาที่แม้แต่ลงสีตายังตาดำยังอยู่นอกดวงตา อย่างนั้นเราใช้อะไรใช้กับการอ้างอิงอะไรไม่ได้ figure บางตัวจะเป็น fan-made ก็ต้องเช็คกัน อย่างที่2 character ที่มาจากเกมนะครับเราสามารถหา reference ได้จากเกม CG cutscene ตัวนี้ช่วยได้เยอะผมเคยทำดาเตะมาซามุเนะนะครับดาเตะเนี่ยเอา reference อะไรจากคือจริงๆมันแล้วแต่ความพอใจนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ย เอา reference อะไรจากอนิเมะไม่ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างมันกลืนหายเป็นผืนไม่หมด ผมไปเจอส่วนที่อยู่ข้างในครับ คือเกราะถ้าเรามองชุดดาเตะปกติเนี่ยจะมีเสื้อใช่ไหมครับแล้วเป็นเกราะส่วนชิ้นอกก็จะเห็นเป็นคอวีธรรมดา แต่จริงๆแล้วครับในปกเสื้อเนี่ยมันมีชิ้นที่มาเชื่อมกับเกราะอกตรงนี้ ซึ่งไม่มีทางมองเห็นในทุกๆสื่อ แล้วก็ cutscene สิ่งที่ดีอย่างก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับเราจะสามารถเห็น action ของตัวละครได้ เราจะสามารถเห็นลักษณะการทำงานกลไกของ prop ที่เราจะทำได้นะครับก็ลองไปดูกัน แล้วก็ในเกมนะครับบางเกมเราสามารถเข้าไปดู detail ของอาวุธได้ บางครั้งเขาจะปั้นเป็นรูปโมเดล3มิติเลยนะครับก็คือดูรายละเอียดอะไรพวกนั้นได้ บางที่อาจจะอยู่ในไฟล์เกมเลยก็ได้ครับตรงนี้เราต้องไปหากันดู ส่วนเกม CG นะครับสำหรับเกมบางประเภทที่เป็นเกมเล่นเนื้อเรื่อง หรือเกม
เป็นภาษา
เกมภาษาบางฉากมันจะเห็นมุมที่ในหน้า character ไม่เห็น อย่างที่3นะครับก็คือบูไต บูไตก็คือละครเวทีเวอร์ชั่นคนแสดง ซึ่งมันจะค่อนข้างจะตรงทางเรา คนที่มาแสดงบูไตครับก็เป็นการ cosplay อย่างหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราจะได้มันจะไม่ใช่แค่รูปแบบละเราจะเห็นแล้วว่าเขาใส่ติดข้อต่อหรือติดส่วนประกอบต่างๆในชุดเนี่ยเข้ากับตัวยังไง ถ้าเราดูจากบูไตเนี่ยมันจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราเห็นว่าชุดองค์ประกอบพวกนี้มันสามารถเคลื่อนที่มันสามารถขยับได้ตามที่คนจริงๆต้องขยับ เพราะมันเป็นคนมาแสดงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราทำตามบูไตเนี่ยอย่างน้อยๆนะมันก็พอจะการันตีได้ว่าเฮ้ยเรามาใส่แล้วมันจะไม่หลุดไม่ร่วงไป หรือมันจะยังขยับสะดวกอยู่ ในหลายๆการแสดงนะครับเที่ยวที่เคยเห็นมาบางครั้งเขาต้องลดทอนเกราะลดทอน สเกลของ prop หรือชุด เพื่อให้มาอยู่บนชุดอยู่บนตัวคนได้ครับก็ลองไปดู แต่บางครั้งก็ลดทอนมากจนไม่เหมือนกับตัว character จริงๆ ก็มีนะครับอันนี้ต้องวิจารณญาณนิดนึง ต่อไปครับเป็นเรื่องของ Guidebook Character Book Art Book
ถ้ามีเงินก็ซื้อมาเถอะ
ถ้ามีเงินก็ซื้อ
ถือว่าได้อวยด้วย
ครับถือว่าใช่เพราะผมเองอ่ะผมก็เก็บหลายเล่มนะบางเรื่องที่เฮ้ยแบบเราได้ใช้บ่อยๆเงี้ยผมก็ซื้อเก็บไว้เพราะบางทีมันก็ไม่ได้แพงอะไรแต่ถ้าหาไม่ได้ก็ลองหาตามเน็ตบางทีก็มีสแกนอยู่บ้าง
มันต้องเรียกว่ามันไม่ได้แพงอะไรเมื่อเทียบกับความอวยของเรา
<laughs>
เพราะราคาจริงๆมันแพงนะ เล่มละ 600ขึ้นมั้ย
นั่นสิ ใช่ครับผมซื้อคุโรชิซุจินะครับเป็น guidebook เล่มเล็กๆจะคุ้มนะเพราะว่าใน character book เนี่ยหลายเล่มเนี่ยเขาจะแยกชิ้นให้เลยว่าตัวละครตัวนี้แต่งตัวขึ้นมาแบบนี้ ใส่อะไรบ้างที่เป็นตัว art book นะครับผมมันจะต่างจาก guidebook กับ character book พอสมควรแต่สำหรับด้วยแรงอวยแล้วการเก็บ art เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะ
เปรี้ยวปาก
<laughs> ใน art book เนี่ยมันจะมีบางมุมที่เราไม่มีทางเห็นในมังงะปกติมังงะ artwork ปกสีแล้วก็อนิเมะนะครับตรงนี้ทุกคนที่จะทำ prop ก็น่าจะผ่านตรงนี้มาแล้วนะครับผมโดยเฉพาะพวกมังงะที่หน้าโชว์ครับก็สามารถนำไปเป็น reference ได้ครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามันมีแค่มังงะอนิเมะครับผมจะยึดมังงะเป็นหลักเพราะว่ามังงะเนี่ยมันค่อนข้างจะคือมังงะเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำที่มันน้อยกว่าอนิเมะนะครับทำให้เขาสามารถใส่รายละเอียดลงไปได้มากกว่าอนิเมะเราจะได้เรื่องของ movement นะครับก็ลองไปดูกันทั้งสองทางอ๋อแล้วก็หน้าสีหน้าพิเศษในนิตยสารญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะออกมังงะเป็นมันจะมีเป็นรายเดือน ใช่ไหมครับแล้วก็รวมเล่มบางทีเนี่ยในรายเดือนเนี่ยเขาจะมีหน้าพิเศษหน้าสีหรือแม้ทั้งตัวปกของนิตยสารเลยเนี่ยที่มี art ที่แตกต่างจากปกติออกไปอาจจะเป็นคนละเวอร์ชันหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์สำคัญในตอนนั้นๆเนี่ยขึ้นมาอันนี้ก็ลองไปหากันดูนะครับช่วยได้เยอะเหมือนกัน และสุดท้ายนะครับอันนี้ผมขอเป็นหมวดเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานชั้นทุติยภูมิอะไรแบบชั้นรองประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะก็คือ layer ท่านอื่นช่างทำ prop ท่านอื่น fan art ดูไว้เป็นแนวทางก็มีประโยชน์ช่างทำ prop ท่านอื่นนี่รวมถึงของ PG ด้วยคือเราต้องเข้าใจนะบางคนจะหา ref ทำ prop search ว่า prop จุดๆๆแล้วก็ ของตัวละครนี้เลยเนี่ยซึ่งคุณก็จะได้ prop ที่ต้อง PG มาซึ่งบางครั้งเนี่ยเราต้องยอมรับว่า prop กับเสื้อผ้ามันต่างกันหลักๆเนี่ยพวกนี้จะได้เรื่องของโครงสร้างเรามาดูโครงก็ขึ้นด้วยแบบนี้โอเคเราทำบ้างก็ได้นะครับแล้วแต่วิจารณญาณส่วน layer ท่านอื่นกับช่างทำ prop ท่านอื่นนะครับดูว่าเป็นแนวทางได้นะครับพูดตามตรงนะครับผมจะชอบดูงานของทุกๆคนรอบตัวผมทุกๆคนที่ผมหาได้ก่อนที่จะทำงานตัวเองเพื่อที่จะดูว่า คนนี้คิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้อันเนี้ยเราคิดเหมือนเขา เอาโอเคอันเนี้ยเราคิดแย้งเขาเราว่าควรใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับแล้วเราจะได้เห็นข้อแตกต่างข้อดีข้อเสียของแต่ละคนรอบๆตัวเรานะครับลองหาพวกchannel ของชาวต่างชาตินะแล้วก็ fan art layer ท่านอื่นก็เหมือนกันนะครับเรื่องของ layer อย่าโดนรัศมี layer กลบ prop นะครับบางทีเราเห็นหุ้ยรูปเนี้ยองค์ประกอบทั้งหมดมันดูดีโอเค layer คนนี้สวยภาพสวยเป๊ะทุกอย่างแต่บางที prop ก็ไม่ได้มีอะไรมากเพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจดูที่ prop นะครับเวลาไป search ภาพใน World Cosplay ก็อย่าไปใส่ใจกับไอ้รูปหัวใจที่มันกดไลค์มากนะนะครับเราดู prop ไล่ดูเยอะๆไล่ดูทุกคนนะครับเก็บ reference เยอะๆเปิด เปิดโฟลเดอร์ไว้ อันเนี้ยเจอปุ๊บโยน เจอปุ๊บโยน เจอปุ๊บแคปเก็บแคปเก็บไว้ ถึงเวลาเราจะทำเราจะวางแผน ซึ่งเราจะมาพูดถึงกันในตอนหน้าสำหรับ Vcos ในตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ระดับหนึ่งเร็วๆนี้เราจะกลับมาทำ How to กันต่อนะครับ คลิปหน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแกะแบบกันว่าเราจะแกะแบบยังไงแกะกี่ขั้นตอนยังไงบ้างนะครับ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีครับ